สวัสดีค่ะ วันนี้มาปั้น Camera Man กันนะคะ หลังจากที่ปั้น ที วี Man ไปแล้ว คราวนี้จะให้ดูทั้งตัวไปเลยนะคะ เผื่อใครจะอยากเห็นตอนทำตัวนะ รายละเอียดชุดวันนี้ก็จะมากขึ้นนิดหนึ่งนะคะ ใช้กล่องสี่เหลี่ยมค่ะ หลายๆอัน เอามาซ้อนๆเรียงๆกัน ดู reference ให้เยอะๆนะคะ ดูหลายๆรอบ จนเราสามารถที่จะแยกชิ้นได้ว่า เออ มันควรจะมีกี่ชิ้นมาประกอบกันนะคะ ตัวกล้องที่เป็นเหมือนกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ ก็จะมีอยู่สัก เออ กี่ชิ้นไม่ได้นับ <laughs> อันนี้พลอยก็ประกอบไปเรื่อยๆนะคะ ตามความชอบ ชิ้นหลักๆเขาก็จะมีตรงช่วงข้างล่างอะนะ <laughs> แล้วก็มาเป็นตรงกลาง แล้วก็เป็นหลังคาข้างบนนะคะ อืม ใส่เลนส์กล้องให้ด้วย ทำจากทรงกลมนะคะ แล้วก็ดันให้มันแบนลง ส่วนเกินต่างๆก็ตัดทิ้งนะคะ อันนี้พลอยก็มาทำเก็บส่วนที่เกินออกมานะคะ ค่อยๆตัดทิ้งออกไป ตรงเศษอะไรที่มันยื่นๆเนี่ย ก็ต้องยกบางชิ้นออกนะคะ เพื่อจะได้เข้าไปตัดได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็มาใส่ไฟ เดาว่าตรงนี้น่าจะเป็นกล่องที่เอาไว้เก็บ memory นะ พอดีที่บ้านมีกล้องวงจรปิดนะคะ แต่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ เออ ก็เลยไม่รู้ว่าฟังก์ชันมันทำงานยังไงนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยตรงส่วนหัวนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่ เรียงเรียงซ้อนๆกันไป แล้วก็มีสายไฟเส้นเดียวนะคะ ใช้ทูบทำ ตรงตัวนี้ก็เช่นกัน ยังเน้นเป็นตัวเหมือนเลโก้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะใช้สี่เหลี่ยม แล้วก็ปรับขนาดเอา ที่ชุดของ Camera Man เนี่ย ก็จะเป็นใส่สูท มีกั๊กข้างในด้วย มีเนคไท แล้วก็ตัวแขนเสื้อสีขาวจะล้ำออกมาจากสูทนิดนึง ตามวิธีการใส่สูทแบบเท่ๆ แบบสากลเลยนะคะ ทั้งหมดในการทำชุดมือแล้วก็เท้าเนี่ย พลอยใช้สี่เหลี่ยมหมดเลยนะคะ ตรงไหนที่เราอยากจะตัด ถ้าเราใช้เครื่องมือทริมแล้วมันไม่ถนัดเนี่ย หรือว่ากลัวมันไม่เนียบ ในรูปแบบที่เราจะตัด พลอยก็จะใช้ชิ้นส่วนหรือรูปทรงพื้นฐานนั่นแหละมาช่วยตัดนะคะ เอาไปทำสีมาเรียบร้อยแล้วดูเท่ขึ้นไหม เออ ตอนที่ทำอยู่อาจจะยังเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ พอทำสีก็ช่วยให้เห็นชัดขึ้น เอามาหมุนหัวให้ดู นี่กำลังถ่ายอยู่ เออ ถ่ายอะไรไม่รู้นะคะ เคยคิดนะว่าจะอยากตั้งกล้องไว้ถ่ายตัวเองตอนนอน อยากรู้ว่าตอนนอนนะเราแบบมีคุณภาพการนอนเป็นยังไงนะคะ แต่คิดไปคิดมาก็กลัวจะเจออะไรหลอนๆแบบพารานอมอลอย่างเงี้ย เอ อ ใครเคยแบบตั้งกล้องถ่ายตัวเองจริงๆว่า น่ากลัวเนาะ เออ เราไม่รู้ว่าแบบกลางคืนเกิดแบบ เราทำอะไรแปลกๆหรือเปล่า นอนคนเดียวมันไม่รู้ไง อืม แต่ก็ใจยังไม่กล้าพอนะคะ ก็เออไม่รู้ก็ได้ เอาเป็นว่าไม่ตกเตียงก็พอแล้วนะคะ จบแล้วสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ